แล้วนะ
คิงโดดโน้นมาสุด map มาอย่าง
มาแล้วเพื่อนมาแล้ว
โดดโดดโดดสุด map สุด map
โอเค
เออ
ไม่เห็น
เออ เรื่องนี้แต่
เนี่ยกางเกงก็มี
ดู ดิวลอบดู
เนี่ย
เออออกจากไอ้ที่มัน
บลูล่าง
ไม่
หนึ่งสอง
ตั้งแต่ที่ฉัน
แค่สองตัวเบส
เออไหวไหวไหว
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยมาครับ
กูลงตู้แปลงร่างนะคิงกูลงตรงนี้นะตู้แปลงร่างอะ
เรือสามลำ โอเคโอเค กูลงนี่
รอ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 
ว่าไงเพื่อน
โหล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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แป๊บนึงมึงเข้ามึงเข้าเกมไม่เสร็จก่อนเถอะ
อ่า
โอ้มึงรู้ถูกป่ะแบบเดียวกันด้วย
เบสตรงกูตรงกูมีนะตรงกูมีกล่องไอ้เนี่ยกล่องสแกนอะ
เออ เดี๋ยวกูไปเปิดเดี๋ยวกูไปเปิด
ดูว่า เราสองคน กูแล้วว่ามึงเพราะอะไรหลุดอ่ะเบ๊กูแล้วว่าเพราะอะไรหลุดอ่ะ
เบสเอาเอาไปไป
อะไรนะเป็นเพราะอะไรวะ
กูกูยังไม่ได้อัพอัพอันนั้นเว้ยอัปเดตอัปเดตเพราะอันนั้นอะ
เออมึงอัพยัง
อินดู
ไอ้คิงกูเจอตัว
กูเพิ่งอัพไปเนี่ยกูลองไม่ไม่หลุด
โอเค
โดนไป โดนกูอยู่โดนกูอยู่
เปิดแล้วเปิดแล้ว ก็แตกเวสชาร์จเลย
ช้าช้าช้ามันจะวิ่งว่ะมีสองตัวนะคิง ล่วงตัวหนึ่ง สแกนก่อนเดี๋ยวกู
ไอ้ที่แม่งบังกู
มึงวิ่งตามเลยวิ่งตามเลย
อยากให้เธอได้ยิน
ยิงข้างหลังมึงอะ
เสีย
ตาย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 เบสตายตาย
ง ใจ
สวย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 
ไปฆ่าบอทเลยปะ
รัก แค่ไหนเธอคงไม่รู้
ฆ่าบอทเลย
ต้อง
บอทอยู่ไหนอะ
เธอ หลับ
นั่นเลยดิ เออน่าอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย
คิงตรงนั้นมีเกาะน้อยอะ
ข้างล่างว่ะข้างล่างว่ะเบส
คิงตรงนั้นมีเกาะน้อยอะ
เดี๋ยวเอาไอ้เหี้ยบอทก่อน
นี่เอาเกาะไปเอาเกาะใหญ่ไป จะตายแล้ว
โอ้ย
ตาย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 
สวยเบส
ไอ้เหี้ยคอมเป็นเหี้ยอะไร
ใจเย็นๆเพื่อนคอมเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ใจเย็น เออถูก
อยากให้ใจ
ถูกต้องที่สุด
ใจ
คอมบอกฉันผิดอะไร
รักเธอแค่ไหน
คิงห้องเปิดแล้วนะคิง
โอเค
เอ้า วะ ตรงไหน
กูจะเก็บอะไรดีวะเนี่ย
นั่นน่ะ วงบีบแล้วเว้ย
แป๊บนึงเพื่อน
เอง
ไปเลยปะล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะหากล่องก่อนเพราะมันต้องมีกล่องที่เรายังไม่ได้สแกนดีกว่า
ไม่มีอ่ะ เราไม่ได้ออกเลย เพราะว่า
คิงตรงนี้มีเรือ
โอเค กล่องแม่งอยู่รอบตัวกูเลย
พังไม่งั้นหมด
ก็ เฮ้ยสวยเวท อ้าวกูติดอะไรเนี่ย
พังให้หมดพังให้หมด
ข้างบนว่ะ ที่กูหากล่องไม่ได้กูหากระสุนใช้
โอ้แม่งฟันไม่ได้ว่ะ
โอ้โหแม่งตันนี่หว่า โอเคข้างบนขึ้นได้เว้ย
คิงวงบีบแล้วนะคิง
งั้นเราไปเลยก็ได้
คิดม่วง
ไม่เจอกล่องแล้ว
คิดม่วง
โอเคเดี๋ยวรอ ทนายเอาเวส
สไนไม่อยากเล่นแล้ววะแม่งยิงโดนยากเกิน ไปเถอะคิง
ไปดูเชี่ยยา เวสมียาปะ
กูเก็บมาสาม
โอเคโอเคงั้นพอแล้ว
ชิมมึงเข้าเกมยังไงชิม
ก็เรื่อง
เฮ้ยสวยมึงเอาเรือมาตอนไหนวะเนี่ย
<laughs> เมื่อกี้
มึงไม่พันยาเหรอ
ไม่มียามาแต่พันกัน
ไปเพื่อน
เดี๋ยวไปหา กองไฟก็ได้ ตอนนี้มีแท่นที่ยังไม่มีใครเอาไป
เออเหลือแต่แท่นแต่แม่งไกลว่ะ
ต้องขี่ตามแม่น้ำไป
อยากได้ซองรัวว่ะไอ้เหี้ยแต่ตั้งแต่มันอัปเดตมาซองรัวสีทองหายากจัดเลยซองรัวสีม่วงก็หายาก เจอแต่ซองบัม
จริง กูคิดถึงซองรัวนั้นว่ะที่มึงชอบเล่นแพทแพทไอรอนแมนอ่ะ
เออ แม่ง ท็อปสุดในใจกูละ
ว่าเราไปแท่นไหมมันยังอยู่ในวงอยู่เลย
ไปดิ ได้หมดอ่ะ
เฮ้ยเจอยาวสักครู่
ไปพวก
พันสาม หนึ่งกิโลกับอีกสามร้อยเมตร
จัดไป
ระดับลงหัวเวฟ
แอดดับ จะแวะยิงไว้อะ
เดี๋ยวไปเอาไอ้ดับมัน ยิงยิงยิง
แวะ ยิงเลยก็ได้ โอ้ย กว่าจะแตกมันมันแตกยากจังวะ
อ่า นิดนึงนิดนึง
แตก แตกแล้วแตกแล้ว ขอให้เป็นซองรัว โอ้โห
โคตรกาก
ปืนโคตรกาก อย่าลืมชักแม็กนะเพื่อน
คนมาเวสข้างหน้าเห็นปะ
เห็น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  จัดแม่งเลย โอ้สกากูเบื่ออย่างงี้แล้วแม่งยิงไม่โดน เฮ้ยจะล่วงแล้วคิงเม็ดเดียว
โอ้ยยิงไม่โดนเลยว่ะ
กูจัดมันเอง
ชาร์จเลยเบสชาร์จเลย
เฮ้ยมันล่วงอ่ะมันโดนระเบิดตัวเอง
เออเอาเออไม่โง่ดีว่ะ
สแกนเพื่อนมันก่อน
ซ้ายเอาเบส
เออเอ้ยรถมาเหรอมึงขี่เหรอ
ไปกูแล้วกู เจ็บเจ็บตาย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 
สวยสวยสวย ขอกระสุนใช้หน่อยแล้วกัน ขี่รถมาเลยก็ได้คิงของมันไม่ค่อยมีแล้ว
เฮ้ยลูกซองว่ะเบส
ซองอะไรอ่ะ
แต่ไม่รู้รัวเปล่านะ
เอ้ย
ไม่รู้อ่ะ
รัวอยู่มึงเล่นดิ
เออรัวว่ะซองนี้
มึงจะเล่นเปล่า
กูมีซองบัมว่ะ
กูก็มีซองบัมแต่กูเล่นซองนี้เอง
โอเค
ยิงไวดิ ขี่รถตามมานะคิง
แต่ลูกพร้อม โอเค
จบยัง
กำลังจะจบแล้ว จะที่หนึ่งแล้วเพื่อน เอ้ยขวาวะคิงขวาขวาขวาเลี้ยวขวาก่อน
เฮ้ย มันบวกกับใครอยู่วะ
ชนชนขี่ขี่ชนมันไปก่อนนะขี่ชนมันไปก่อน ขี่ชนขี่ชน กูไม่ไหวละ
สวยเบส ไอ้คีย์บอร์ดนี่ว่ะ
บอทยิงเหรอวะอุ้ยกูโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันยิงกันอยู่อ่ะเบส
จัดจัด
ตายตาย
ตาย ไอ้ยมีอีกมีอีกเหลือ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  กูเบื่อสกาตรงที่
โดนไปเม็ดนึง
กูเบื่อสกาตรงที่มันยิงไม่ค่อยจะโดนนี่แหละ ไกลๆอ่ะ
อืมเฮียยิงไม่โดนหรอกต้องมาเบส
เป็นนึงนะเพื่อน
ตายตายตาย
ตาย แม่งยิงไม่ค่อยจะโดนว่ะสกา
จริง กูใช้ปืนที่เหมือน เอ เค อยู่อะ
แม่งไม่เหมือนสกาแพทก่อนเลยสกาแพทก่อนแม่งยิงอย่างคม
เสียงปืนเบสขวา
เอ้ยข้างหลังอ่ะ
สกาไปก่อนไม่รู้สึกว่าอะไรก็ดีข้างบนเบส
ข้าง ไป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 เอาเลยเราไม่ต้องไปแท่นละไล่ล่าแม่งเลย ขวาซ้าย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 ขี่รถอยู่ ขี่ตามมาดิเดี๋ยวกูกดรถมันให้ รถจะพัง ตาย
สวยเวส
เฮ้ยมันมีคีย์การ์ด
เฮ้ยกีการที่สนุปด็อกก็เวส
สนุปด็อกว่ามันยังไม่ได้เปิดอะ
ไป
ช่องมึงเหลือปะ
แต่กูทิ้งข้างในไป
ไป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  สนุปด็อกดีกว่า อยู่ตรงไหนวะ มาแค่ไหนมาแค่ไหน
นอกวงว่ะ มาร์คชมพูไป หลังเรา
มันยังไม่ได้เปิดเหรอวะหรือมันหาที่เปิดไม่เจอ
ว่ามันน่าจะโง่ว่ะหาที่เปิดไม่เจอใช้เสียงปืนว่ะ
ใส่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 
ข้างหน้าเราเวส
เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวขี้ชนก่อน
เดี๋ยวกูมาเลย
เออ
กูเข้ากูเข้าดูพวกมึงอยู่ กูเรียกเข้า
ไม่โดนวะคิงต้องเอาเลยวะ ล่วงหนึ่ง
ดาวดาวดาว
สแกนก่อนนะคิงอย่าเพิ่งซ้ำนะสแกนก่อนมันคนละตี้คนละตี้
โอเค ตรงนู้นมีลามะ
เฮ้ยเพื่อนมันอยู่ตรงนี้คิงใกล้ๆ
โอเค
เฮ้ย
ตรงนู้นเวส
ตรงนู้นก็มี
สองเก้าห้าสองเก้าสี่
ตรงนู้นก็มีคิง เอาตัวใกล้ก่อนดีกว่า
สองเก้าสี่วิ่งหนีว่ะ ตอนนี้เวส โดนเม็ดนึง
ตาย
อืมตรงนู้นเวส
ตรงไหน เฮ้ยกูเจอแล้วคิงข้างหลังมึงวิ่งไปนะคิงมีข้างหลังมึงข้างหลังมึง
โอเค ไม่โดนเฮ้ยมีทนายตรงนู้นเวส โดนเม็ดนึง
ตายตายตาย ตายเลยไม่มีไม่มีตี้ตัวเนี้ย
ตัวไกลอะเวสตัวไกลวะ
เฮ้ยข้างๆกู ไม่ใช่ว่ะตัวไกลเนี่ย
ที่กูมาไว้อะ แต่กูปั๊มยาก่อนวะ
เฮ้ย คิงข้างหลังเอาสไนยิงกูอะ
ถ้าตรงที่กู mark วะ ตรงนู้นน่ะ
น่าจะใช่
ไม่ระวังหัวเด้อ
เออเออเออ คิงตัวนี้มียาก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวกูไปเก็บเดี๋ยวกูปั๊มยาหนึ่ง
กูชอบคิดว่ะ
เฮ้ยมันมีรถเบสเบสมันมันมีรถชาร์จกันวะ
ไปเลยเปล่าไปเลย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 
ตรงนู้นน่ะ มีคนดาวอ่ะ ตีมันแตกว่ะ
มีอีกใช่ปะ
ไอ้ตี้นั้นน่ะชนะ เขาต้องไปร่วมด้วย โอ้โหขวาก็มีว่ะ
เออ กูเอาซ้ายกัน
เฮ้ยเสียงรถอะเบส
รถรถต้องกูรถต้องกู กูชนอยู่กูชนอยู่ มึงจะไปไหน ยิงเดี๋ยวกูกลับไปรับมึงก่อน
โอเค
น้ำมันหมดไอ้เหี้ย
อยู่หาแล้วตรงนู้นมีรถเวท เฮ้ยส่วนเหลือแค่สองแม็กว่ะ เฮ้ยเบส
คิงหลังยิง
มีคนยิงมึงว่ะ
ขึ้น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  เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วสองตัว
แน่ใจยังไม่รู้ ไม่ถึงไม่เชื่อ
เฮ้ยมันมีแกลลิงว่ะคิง
ยังไงดีวะ
เอาไปเชื่อเลย
หนีก่อนดีกว่าเดี๋ยวรถพัง
จริง ส่วนกูจะหมดแล้วด้วย
รถโอ้โหรถยางแตกว่ะคิง
น่าต้องจอดว่ะ
จอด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  กูไม่มีปืนไกลนะคิงกูบอกก่อน
โอเคกูมี snipe อย่างเดียวอะ ไม่กล้าเปิดลามะเลยวะ
กูเปิดเอง ดูให้ด้วยนะ เนี่ยคิงกระสุนแล้ว มี flare gun ด้วยคิงยิงไปหามันได้ปะ
โอเคสนุกด็อกข้างแม่งละ นู่นเหรอเบส
ไปดิ ลุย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 
มี snipe เหรอไอ้สัตว์กูมี โดนเม็ดหนึ่งเม็ด
เฮ้ยมันเอา snipe วะไม่โดนไม่โดนไม่โดนกู มันวิ่งไปทางนี้นะ
เราอยู่นอกวงนะเบส
เออกูรู้แล้ว หลังต้นนี้เอ้ยมันวิ่งเข้าพุ่มไม้ป่ะ ยิง flare gun ได้ปะ
ถึงปะวะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไอ้เหี้ยไม่ถึงอีก
ติดต้นไม้ติดต้นไม้ มึงต้องวิ่งมาอีก
ยังไม่ถึงได้ไงวะ
คิงวิ่งมาเดี๋ยวกูจะชาร์จละ วิ่งมาคิงวิ่งมาวิ่งมา
มันไปแล้ววะมันไปไหนแล้ววะ ต้นไหนเบส
มันน่าจะวิ่งไปทางนั้นแล้วอะ
เออ
เออ เราโหนสลิงไปได้ป่ะคิง
โอเค
ไปไหนแล้ววะ กูเสี่ยวมันอยู่ในพุ่มยังไง
กูเหลือ flare gun เม็ดเดียวอ่ะ
ลองยิงซุ่มแถวนี้ดิ เนี่ยยิงเข้าโรงงานนะเอ้ยกูเจอคิง รถระเบิดรถระเบิดสองตัว ก็แตกตัวหนึ่งก็แตกตัวหนึ่ง
โอเค
เราวิ่งเข้าวงก่อนขวานะคิงวิ่งเข้าขวาก่อน
โอเคต้นไม้เนี่ย
เออ เอ้ยมันขี่รถว่ะ กูรอยิงรถมันเนี่ยมันไปไหนแล้ววะ ก่อแตกตัวหนึ่งคิง
เฮ้ยตัวหลังเจ็บตัวหลังดาว
สวยรถจะพังรถจะพัง เฮ้ยมันลงนะมันเปลี่ยนรถมันเปลี่ยนรถเดี๋ยวสแกนก่อน เฮ้ยอย่าเพิ่งซ้ำคิงอย่าเพิ่งซ้ำ
กูไม่ได้ซ้ำกูไม่ได้ซ้ำบอดซ้ำเบสขวามาวะ
เฮ้ยคิงรถมา ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ไอ้เหี้ยนี่ดาว
หลังกำแพงนี้คิง หลังกำแพงหลังกำแพง
โอเคละ อุ้ยเบสมีตัวเสือกว่ะ
ยิงอยู่กูยิงอยู่ ไม่โดนเลยวะปืนแม่งยิงยากว่ะสกา
มีที่เสือกบนบนเนินนะเบส
ตายตายตัวนั้นตาย
แตกแตกตีเฮียนั่นตายเสือเบส เฮียสุดหมดว่ะ บนเนินมีตัวเบส
กูซ้ำตายตาย
เดี๋ยวกูเก็บของก่อน
เฮ้ยคิงในพุ่มไม้ โดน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  อุ้ยคิง กูโดนธนูว่ะเพื่อน กูต้องถอยก่อนขอขอพันยาก่อน
เจ็บเจ็บต้องเจ็บต้องเจ็บ
เออเอาแกลลิงสามไว้ก่อนเพื่อน
โดนโอ้โหยี่บอดนี่ว่ะ
กูพันยาก่อนนะเพื่อน
มีเกาะเบสพอเปล่า
มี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 สาม
หาปืนใช้กันมา
มึงเก็บเกาะไปด้วยนะเพื่อน
โอเค ตรงนี้มีแกตลิง
ไปไปไปลุยลุยลุย คิงตัวนี้มีคิดทองอุ้ยซองรั้วสวยสีทองด้วย คิงรถมา
โอเคไม่มี cover เลยเบส รถพังเบส
รถจะพัง หัวระเบิดโดนเกาะร้อยสิบตัวลำพู หลังนี้
โอเค
ชาร์จเลยเปล่าคิง
อุ้ยเฮ้ยโดนธนู
ตายคิงที่หนึ่ง
เอ้าเจ็ดที่หนึ่งเฉย
กูยิงตาย
สวยจ้า
แม่งหนัวจัด